สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับมาอัปเดตราคาต้นไม้ที่ตลาดเซฟวันโคราชนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาชมนะครับหลายร้าน พี่อาจกันนะครับ ว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ ก็จะมีไม้มงคลนะครับ ไม้ประดับแล้วก็มีแคคตัสสวยๆราคาดีมากๆเลยนะครับมาชมกันเลยครับพี่อาจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับฝากช่องทางการติดต่อครับ
อ่าสุอ่าเบอร์โทรนะครับศูนย์หกสี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าสองหกสี่ครับผม
ครับชื่อร้านครับ
ที่อ่านไม้ด่างไม้มงคลนะครับ
เดี๋ยววันนี้มาให้ชมอะไรก่อนดีครับพี่
อ่า อ่าก็จะมีแคคตัสของลูกชายนะครับ
อ่าของน้องออมทรัพย์
ครับมีมีแคคตัสแล้วก็มีดินดินดินปลูกแคคตัส
ตัวนี้ส่งได้ไหมครับ
อันนี้ส่งได้ครับ
ถ้าส่งคิดยังไงครับตัวนี้
ถ้าส่งถ้าส่งอันนี้น่าจะแปดสิบขึ้นไปนะครับผม
แปดสิบขึ้นไปส่วนต้นไม้ครับ
ครับผม ต้นไม้ก็อยู่ที่แปดสิบขึ้นเหมือนกันครับแล้วก็อยู่ที่ว่าขนาดใหญ่ขนาด
ครับแล้วแต่แล้วแต่ต้นไม้นะครับ
เริ่ม ครับแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์ครับเดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่งครับผม
ครับผม ครับมีดินปลูกแคคตัสด้วย
ดินปลูกแคคตัสเลยครับผมเป็นของที่ร้านทำเองเลยนะครับนี่ อ่าถุงละยี่สิบครับห้าถุงเอ่อสามสามถุงห้าสิบบาทนะครับ
สามถุงห้าสิบบาทมีเยอะมีหลายวัสดุหลายอย่างนะครับ
ครับ หลายอย่างนะครับผมแปดชนิดนะครับเพราะ
แปดชนิดด้วย
แต่ก็ มีทั้งเพอร์ไลท์มีทั้ง peat moss นะครับคือ
โอ้โห
ไปถึงก็ปลูกได้เลยครับ
มีแต่แพงๆนะครับเฟอร์เพอร์ไลท์กับ peat moss นี่ก็แพงแล้วนะครับ
ใช่ครับผม แล้วก็จะมีแคคตัสนะครับอันนี้จะเป็นพวกอ่าประเภท
อ่าแล้วก็มามีแคคตัส
สิบห้าบาทนะครับเจ็ดกระถางร้อย
โอ้โหราคาดีมาก
จะให้เราส่งแบบถอดกระถางก็ได้นะครับ ถอดกระถางเอาตะลากแล้วก็ให้กระถางไปด้วยเลยครับ
อ่าขึ้นอยู่กับลูกค้าสะดวกแบบไหนนะครับ
ครับรับจำนวนรับจำนวนเยอะ
ทำได้หมดเลย
ก็ส่งได้ครับรอบที่แล้วก็ส่งไปอุดรสองร้อยกว่าต้นนะครับ
ครับ โอ้โหยอดปังมากเลยนะครับครั้งที่แล้วผมมาไลฟ์ให้ก็คือออกไปทั้งหมดสองร้อย
ครับผม ออกไปเลยนะครับต้อง
สามร้อยกระถางเนาะพี่
ใช่ครับ
ปังมากวันนี้เผื่อ
มันก็มีหลายชื่อนะครับพอดีมันก็จำของลูกชายครับ
เผื่อมีท่านใดสนใจนะครับรับไปขายต่อก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับสิบห้าบาทเจ็ดต้นร้อยเลยครับ
ถ้าอยากรู้ชื่อต้นไหนก็แคปหน้าจอแล้วก็มาสอบถามชื่อได้นะครับ คือราคาเดียวกันหมดใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับตรงนี้จะเป็นราคาเดียวกันหมดเลยครับสิบห้าบาทนะครับ
ราคาเดียวกันหมดโอ้โหสวยมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้ผมลืม
พอดีสาย วันนี้มาทีหลังไฟมันไม่ถึงครับ
ครับเดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้แล้วสว่างมาก อ่าสนใจต้นไหนนะครับก็ แคปหน้าจอมา
หรือว่า
หาได้เลย
จะ จะไปดูที่ร้านก็ได้นะครับตอนนี้มีร้านอยู่ที่ขอโปรโมทหน่อยนะครับอยู่ที่ตลาดนัดกรีนโซนนะครับโคกสูงนะครับผม
นี่ ครับแวะมาชมได้ที่ร้านได้นะครับ
ครับ
ที่อาจเปิดร้านใหม่แล้วนะครับร้านต้นไม้แวะมาอุดหนุนด้วยนะครับที่
ตลาด
โคกโคกสูงทางไป
ทางไปนนทไทยครับผม
โนนไทยนะครับ อยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
พ่อกำลังไล่ คุยกับแม่กันดิ
อันนี้ใช่นกฮูกไหมครับพี่ว่านกฮูกไหม
เออใช่ครับนกคูกนะครับ
นกฮูก ผมจำได้แต่ชื่อเดียว
นี่ครับ ก็จะมีอ่าถ้าจำได้ก็จะมีพวกตุ๊กตาญี่ปุ่น เนาะตุ๊กตาญี่ปุ่นจะอยู่นู่น อันนั้นอันนั้นจะเป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นนะครับเป็นเสาๆใช่ครับ
นี่ใช่ไหมครับ
อันนี้ก็จะเป็นดินสอดำ
ดินสอดำ
อันนี้จะเป็น อ่านางฟ้าคอนโด
ครับ
นะครับเท่าที่จำได้
อันนี้เป็น
โอ้อันนี้
เหมือนกำแพง <laughs> เหมือนกำแพงเมืองจีนไม่ใช่เนาะ
ใช่
สวยนะอันนี้ก็ อะไร
อันนี้เหมือน
ผมลืมชื่อ
อ่า กระบองทอง
ไข่กระบองทองครับแล้วมีโป๊ยเซียนด้วย
อ่ากระบองทอง ครับโปรเซียนแค่ออกดอกแล้วนะครับ
เท่าไหร่ครับพี่ใช่นี้
อันนี้ร้อยห้าสิบบาทครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็มีถังทองด้วย
ถังทองนะครับหัวใหญ่มาก
ผมชอบมากเนี่ย
ถ้าใครไม่อยากเลี้ยงก็เอาไปเลยครับนี่
สองร้อยห้าสิบบาทไม่ใช่น้อยๆปีนะครับไซส์นี้ใหญ่มากๆเลย
ครับ มีมีสองขึ้นนะครับสองปีขึ้น
ครับ
อันนี้ก็จะตามป้ายเลยครับ
ทำไมผมเลี้ยงเป็นปีแล้วยังไม่เห็นใหญ่แบบนี้เลยยังเล็กเท่า อ่าเท่าลูกนี้อยู่เลยนี่ <laughs> สองเป็นปีกว่าครับผมซื้อตอนนั้นน่ะ
<laughs> อืม
โตยากเหมือนกันนะครับ
โตยากครับ
อันนี้ที่ราคาห้าสิบบาทสามสิบห้าบาทนะครับ
ใช่ครับตามป้ายเลยครับ
ทานฟอร์เมอร์ ฟอร์เมอร์นะครับแล้วก็นกเน่
อ่ะ
แมมแมมูวีไอ
ครับ
คามิเน่นะครับ
ครับ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทอัน
แล้วก็มีออสุกะเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับสวยนะพี่อันนี้
ใช่ครับ
สวยน่ารักดี
อันนี้ต้องมีป้ายชื่อบางทีจำไม่ได้
มีแต่ชื่ออ่านยากๆนะครับผมก็
ใช่ครับ
จะจะอ่านผิดอ่านถูกไหมอันนี้กุหลาบหินไหมครับหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็น
อากาเวทไหม
อ่าใช่
อากาเวทนะครับเท่าไหร่ครับ
อากาเวทครับ อากาเวทเอาไป ร้อยสามสิบครับผม
หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ แล้วก็มีแบบด้านหน้าด้วย แมมสปินโนแปดสิบบาทครับ
ครับ
กระบองทองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับได้สี่ต้น
เป็นฟอร์มใช่เป็นสีต้นเลย
เข็มเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ขนแมวหกสิบเก้าบาทนะครับ
อ่าถ้าอยากได้ไซส์ใหญ่ก็จัดไซส์ใหญ่ไปเลยครับ
หัวใหญ่ๆเลย ใช่ครับเข็มเงินนะครับตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็มีแบบ ตัวนี้ยิมโนด่างไหมครับ
ยิมโนตด่างครับว่าจะเป็นสามสิบห้าบาทหมดเลยครับโซนนู้นเลยครับ
สามสิบห้าบาทนะครับ สามกระถางร้อยได้ไหมครับพี่นี่
ได้ครับสามกระถางร้อยไปเลยครับ
สามกระถางร้อยนะครับ โอ้สวยมากๆเลยนะครับ
สีน้องกำลังกัดสวยเลยครับ
นี่ครับสีสวยมาก
ชุดนี้ก็ถอดกระถางไปแล้วรอบนึงครับ ส่งลูกค้า
ถ้าจำนวนเยอะก็คือถอดกระถางใช่ไหมครับ
แล้วแต่ลูกค้าเลยครับแล้วแต่ลูกค้าแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะให้ถอดถอดกระถาง
เพราะว่าค่าส่งไม่แพงเนาะพี่
ใช่ครับ
อุ้ยสวยมากเลย สามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหสามร้อยยังไม่ได้นะครับไซส์นี้ จริงๆผมซื้อตอนที่มันเล็กๆอ่ะผมซื้อสามร้อยไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ เล็กกว่านี้อีกครับ คือราคาดีมาก อันนี้แบบแดงแดงสวย
ใช่ครับ
ราคาเดียวกันใช่ไหมครับวันนี้สามสิบห้าบาท
ใช่ครับราคาเดียวกันเลยครับ หัวเล็กหัวใหญ่
แล้วก็มีมะพร้าวทะเลด้วย
ครับมะพร้าวทะเลทรายครับร้อยห้าสิบบาทเลยครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้ก็ ไม่ได้แบบน้อยๆปีนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นต้นขนาดนี้นานมาก ราคาเดียวกันไหมครับ
ราคาเดียวกันครับผม
ราคาเดียวกันนะครับ
แล้วก็มี
แล้วก็ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ยี่อ่าอันนี้เล็บเหี่ยวครับ
เล็บเหี่ยวเท่าไหร่ครับ
ร้อย ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับเออดูป้ายป้ายมันอยู่ข้างหลังใช่ครับร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบเขาเหมือนเล็บเหี่ยวจริงนะครับเนี่ย
โอ้เกาะ
มีหนาม
เจ็บอยู่เหมือนกันครับ
<laughs> แล้วก็มี
อันนี้จะเป็น
ลิ้นมัง
พวก
อ่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ
ป้ายจางแล้วมั้งครับนี่
เอาไปหาย
อันนี้จะเป็นซูโม่ถ้าจำไม่ผิด
ครับซูโม่เท่าไหร่ครับ
ครับ อันนี้ร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
อันนี้จำจำไม่ได้อะแต่รู้ว่า
อันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ
ใช่ครับ
เขามีชื่ออยู่ ตัวนี้ก็เป็นขี้
ลิ้นมังกรด่างครับ
ขี้ขี้ประวานเท่าไหร่ครับ
ขี้ขี้ประวานครับ อันนี้สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบแล้วยังไม่เปลี่ยนกระถางครับ
ยังไม่เปลี่ยนกระถางเนี่ยไป อ่าร้อยแปดสิบแล้วกันครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ตัวนี้
ถึง
แบ็ค
ป้ายจาง
ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทตัวแคะนะครับ
ครับ
เทาขอบทองหนึ่งร้อยห้าสิบ
ใช้สอบถามได้นะครับ
อันนี้ร้อยห้าสิบไหมครับพี่
ใช่ครับอันนี้ร้อยห้าสิบใบน้องช้ำไปหน่อยครับ
ร้อย ครับ แล้วก็มี
ครับ
อ่ากวกมรกตดำด้วย
ใช่ครับอันนี้ไปเลยครับห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทถูกจังเลย แล้วคือมีโขดด้วยนะครับ
ใช่ครับ
มีหัวด้วย
ใช่ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เท่ากันครับ
ห้าสิบบาทเหรอครับ
ห้าสิบบาทครับผม
ห้าสิบบาทราคาดีมากครับ ตัวนี้โชคเก้าชั้นด่างครับ
โชคเก้าชั้นด่างสองร้อยแปดสิบครับ
สองร้อยแปดสิบบาทครับ
น้องด่างสวยๆเลย
กวกมรกตแท้นะครับหนึ่งร้อยเก้าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทใช่ไหมครับ
ร้อยห้าสิบเก้าครับ
ราคาเดียวเนาะพี่ตัวนี้
ใช่ครับราคาเดียวเลยครับ
ราคาเดียวกันหมดนะครับ
วางบนโต๊ะทำงานได้ครับ
พร้อมฐานรองนะครับ
ได้พร้อมถาดรองครับ
แล้วก็มีภูปีกนกภูระเบิด
ปูระเบิด
ด่างเหรอครับ
ด่างครับ
อ๋อด่างนะครับเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้เอาไป อ่าแปดสิบบาทแล้วกันครับ
แปดสิบบาทอุ้ยราคาดีมากเมื่อก่อนนี่ใบละพันนะครับ
ครับ
ต้นนี้เท่าไหร่ครับต้นใหญ่
ต้นใหญ่เอาไปร้อยหนึ่งครับ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
มีสามใบครับเนี่ยใบด่างนะครับ
ครับ แล้วก็มีตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
อันนี้ขอแนะนำเลยครับอันนี้เป็นหยก หยกนำโชคนะครับ
หยกน้ำโยกโอ้ชื่อดีจังเลยเท่าไหร่ครับพี่
อ่าร้อยเจ็ดเก้าครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทราคาเดียวกันหมดไหมครับ
ใช่ครับ
ราคาเดียวกันนะครับ นี่เรามีกวักมรกตแคะไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ
สายใหญ่นะครับผม
สามร้อยเก้าสิบบาท ตอนนี้มีถาดรองให้ไหมครับ
มีครับผม
มีถาดรองนะครับ
มีถาดรองนะครับ
ตัวตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
เท่ากันครับราคา
สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับแล้วก็มีไซส์เล็กด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับ ไซส์เล็กอันนี้จะเป็นสองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบบาทอุ้ย
อยู่ในกระถางดำนะครับถ้ายัง
เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวสนใจต้นไหนนะครับ ทักมาดูเพิ่มเติมได้นะ
ครับ
อันนี้ก็สวย
ใช่ครับ
นี่สวยนะ
สนใจสั่งในเพจได้นะครับทิศอาจไม้ด่างไม้มงคลแล้วก็ทีเคสวนไม้ด่างนะครับผม
ครับ แล้วก็มียางอินเดียด้วยเป็นไม้ขายที่
ใช่ยางอินเดียร้อยเจ็ดเก้าเลยครับสองต้นสามร้อยเลยครับพร้อมถาดรอง
หนึ่ง โอ้โห คุ้มมากๆครับคือยางอินเดียดำแล้วก็สวยมากด่างราคาเดียวกันไหมครับ
ครับผม ใช่ครับด่างชมพูก็ราคาเดียวกันครับ
แล้วผมขอไปชมใกล้ๆหน่อยนะ ตัวนี้มีด่างชมพูด้วยนะครับท่านผู้ชม
แต่นี่กระถางดำนี่อ่าเอาไป เอาไป ไปเอาไปร้อยยี่สิบแล้วกันครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทโอ้โหราคาดีมากหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ถ้ากระถางขาวก็อีกราคาหนึ่งนะครับ
ครับราคาหนึ่งครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
พอดีไม้ที่บ้านน่ะเยอะนะครับไปดูที่ร้านได้นะครับเพราะว่าวันนี้เอามาไม่เยอะ
ครับวันนี้เอามาแบบย่อมเยาย่อมเยาเนาะพี่
ใช่ครับพอดี
ถ้าใครสนใจก็แวะไปหาที่ร้านได้นะครับ
ครับผม
หรือจะทักไปหาสอบถามได้ที่เพจเนาะพี่หรือว่า add ไลน์ก็ได้
ครับที่เพจ add ไลน์ได้ครับเบอร์นี้เลยครับศูนย์หกสี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าสองหกสี่ครับผม
ครับวันนี้ก็มีมาประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อพี่อาจได้เลยนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับพี่อาจ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ